สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องออโต้ล้อแม็กนะครับผมวันนี้ก็จะพามาชม ล้อใหม่นะครับผมล้อใหม่ขอบ สิบห้า นะครับผมเป็นล้อเวลนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ครับสำหรับชุดนี้นะครับผมเป็น ล้อเวลนะครับผมเป็นล้อใหม่นะครับผม อี เอ็กซ์ ห้าสิบห้า นะครับผมงาน เซเว่นฟิฟ นะครับผมงาน เซเว่นฟิฟ นะครับ นี่นะครับผมล้อ เงาวับเลยนะครับผมล้อใหม่ ล้อใหม่ยางใหม่นะครับชุดนี้ ให้ดู คร่าวๆนะครับผม นี่ครับ ครับสำหรับชุดนี้นะครับผมเป็นล้อขอบ สิบห้า นะครับผม ออฟ สามสิบ นะครับผมออฟ สามสิบ กว้าง เจ็ด นิ้วนะครับผม กว้าง เจ็ด นิ้วสำหรับรถเก๋งเล็กทั่วไปนะครับผมขนาดสี่รูร้อยนะผมขนาดสี่รูร้อยสำหรับรถเก๋งเล็กทั่วไปนะครับผม อ่า ยาริส วีออสแจ๊สนะครับผมนิสสันมัดนิสสันอัลเมร่าใส่ได้หมดนะครับผมมาด้าสองนะครับ ครับสำหรับชุดนี้นะครับผม ก็ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับผมยี่ห้อซูแม็กนะครับผม สำหรับชุดนี้รัดยางเบอร์หนึ่งเก้าห้าห้าสิบสิบห้านะครับผม อ่ายางจะมีสองขนาดนะครับผมหนึ่งเก้าห้าห้าสิบสิบห้าแล้วก็หนึ่งเก้าห้าห้าห้าสิบห้านะครับ ครับสำหรับชุดนี้นะครับผมทางร้านของเราก็ขายอยู่ที่ในราคานะครับผม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับผมหรือจะเป็นไลน์ก็เป็นเบอร์โทรเหมือนกันนะครับผม ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เหมือนกันนะครับผม สามารถเข้ามาชมที่ร้านได้นะครับผมร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมหรือลูกค้าต่างจังหวัดต้องการให้เราจัดส่งให้ก็ได้นะครับผมในราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับผมแต่ลูกค้า จ่ายค่าจัดส่งเองที่ปลายทางนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผม ประกอบให้เรียบร้อยนะครับผมไปถึงใส่ได้เลยนะครับผมล้อพร้อมยางในราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้ามีล้อเข้ามาใหม่ๆว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองเราก็จะมารีวิวให้ชมกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ